เอาแล้วครับผมสวัสดีครับตอนนี้นะฮะคุณกำลังรับชม PlamAangCH Channel นะครับวันนี้นะฮะผมจะมาสอนการใส่เอฟเฟกต์เวลาเรา stream หรือว่าเราอัดวิดีโอครับเวลาเราพูดหรือว่าเราเนี่ยเราจะกดเอฟเฟกต์ให้มันมีเสียงดังขึ้นมาโดยไม่ต้องใช้การตัดต่อนึกออกไหมเวลาเรา stream สดอ่ะมันจะตัดต่อไม่ได้นึกออกไหมเราก็จะกดเอฟเฟกต์เอาเองผมจะมาสอนว่ามันทำยังไงนะครับผมขั้นแรกเลยครับเราเข้ามาที่เว็บของโปรแกรมนี้ก่อนโปรแกรมนี้ชื่อว่า soundplant นะครับนี่ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะ แล้วเราเข้ามาในเว็บ soundplant แล้วปุ๊บเนี่ย เราก็กดครับผม Windows and Mac Free Download here กดเข้าไปปุ๊บ มันก็จะลิงก์มาหน้านี้ครับ พอมาถึงหน้านี้แล้วถ้าเราใช้ MacBook เราก็เลือกโหลดอันนี้ แต่ถ้าเราใช้ Windows เราก็เลือกโหลดตัวนี้ นะฮะ โอเคครับสำหรับผมเป็น Windows แล้วผมก็โหลดมาแล้วเรียบร้อยนะ ผมโหลดมาแล้วเรียบร้อย ผมก็คลิกปุ๊บ มันก็จะโหลดปุ๊บปุ๊บปุ๊บให้เราเรียบร้อยพอโหลดแล้วเนี่ย ผมจะเข้าไปติดตั้งครับผม พอโหลดมาไว้ตรงนี้ นี่วิธีการติดตั้งก็ง่ายๆครับ ดับเบิลคลิกเข้าไป เดี๋ยวรอโหลดก่อนแป๊บนึง แล้วก็กด yes แล้วก็กด next ครับผม กด next นี่ แล้วก็กด accept เพิ่มกด next อีก ก็เลือกโฟลเดอร์ที่จะติดตั้งลงไป ผมก็เอาตามที่เขาเลือกมาให้เลยครับ แล้วก็กด next ไปอีก Don't create a short create a start menu ไม่ต้องมีใส่ไปเลยแล้วกัน next next ไปเลยครับ อันนี้ จะมี shortcut บนหน้าจอไหมผมเอา แล้วก็ next ครับ โอเค ติดตั้งไม่น่านานครับ เพราะว่าโปรแกรมแค่ 40 กว่าเมกเอง ตั้งแป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว เรียบร้อยครับ finish เรียบร้อยครับ โปรแกรมติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่ครับเองนะ นี่มันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ครับ แล้วเราทำยังไงต่อล่ะ ก็วิธีการเลือก sound effect ว่าเราจะให้มันอยู่ปุ่มไหนก็มาเลือกที่แป้นพิมพ์ตรงนี้เลยฮะ เราก็คลิกเลือกเลยเนี่ย ผมจะเลือกเลข1นะ เลข1แล้วก็ มากดตรง ไหนวะ Open Sound ครับ ผมเลือกเลข1ก่อนนะ แล้วก็มากดตรง Open Sound แล้วเราก็มาหา Sound ของเราครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะแจก Sound Effect ด้วยนะ 4,000 เสียง 4,000 เสียง เอาไปเล่นกันได้เลย นี่ แล้วกด Open ปึ๊บ โอเค เดี๋ยวผมจะกดเลข1นะ เลข1ในแป้นพิมพ์นะดู เห็นไหม เห็นไหม ง่ายไหม แล้วครับผมสวัสดีครับ ตอนนี้คุณกำลังรับชม PlamAangch เอ้ย เปรมเอง Channel เอ้ย ถูกแล้ว ประมาณนั้นครับ เอาไว้กดเอฟเฟกต์เดี๋ยวลองเลข2ดู นี่ เป็นไงฮะ เอาไว้เวลาเรา stream เกม เวลาเรายิงมุก หรือว่าเวลาเราตบมุกอะไรเนี่ย แล้วก็ อะไร นั่นแหละ <laughs> เดี๋ยวใส่เลข3ด้วย นี่ อยากได้ซาวอะไร อยากได้ให้มันอยู่ปุ่มไหนก็เลือกเอาครับ แล้วก็เลือกซาว ประมาณนี้ฮะ ง่ายๆ ก็ตัวนี้ถ้าเรามีนะครับผม เวลาเรา stream เกม หรือว่าเวลาเราอัดวิดีโอนะครับ เราก็กดเอฟเฟกต์ได้ที่แป้นพิมพ์ แล้วมันจะทำให้ ลดภาระตอนตัดวิดีโออะนึกออกไหมเวลาเราตัดวิดีโอบางทีเราต้องมานั่งใส่ sound effect เอาเอง แต่ว่าถ้าเรามี sound แล้วเราอัดไปพูดไปแล้วก็กดซาวมันก็ลดภาระตอนที่เราตัดวิดีโอลงทำให้เราตัดวิดีโอได้เร็วขึ้นนะว่าตัวนี้ดีมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะแจก sound effect นะครับ เดี๋ยวมาดู sound effect กัน ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ดาวน์โหลดนะฮะ sound effect นี่ sound นี้ ตัวนี้มี 4,000 ซาวเลยนะฮะ ซาวเยอะมากในนี้ นี่ครับ 4,000 ซาวผมจะแจกให้ทุกคน เข้าไปดาวน์โหลดกันได้เลยนะฮะ นี่มีเสียง Animal เสียงสัตว์ เสียงนู่นนั่นนี่เยอะมาก แต่เดี๋ยวผมแตกไฟล์ไว้ตรงไหนวะ ตรงไหนวะ ผมแตกไฟล์ Sound Effect ไว้อะ Sound นี่ไง นี่ เป็นไงโหเยอะมากครับผม มีเสียงต่างๆ 4,000 เอฟเฟกต์อยู่ในนี้ ผมก็จะแจกให้ทุกคนดาวน์โหลดไปใช้กันฟรีๆเลยนะ เพราะว่าผมเห็นบางคนนะหวง Sound Effect ไม่รู้จะหวงไปทำไมก็แค่ Sound Effect เนาะ โอเคก็วันนี้ก็ใครชอบนะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อที่ติดตามรับชมวิดีโอใหม่ๆของchannel ผมนะครับ ใครอยากได้ Sound Effect ไปดูลิงก์โหลดด้านล่างนะ เดี๋ยวผมทำลิงก์โหลดไว้ให้ เอานี้ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย